กับกัปตันอเมริกาเหรอครับ อ๋อไหนไหนได้
ขอบคุณมากพี่ขอบคุณมากครับ
ซูเปอร์ฮีโร่ช่วยไหม
ซุปเปอร์ฮีโร่ต้องซุปเปอร์ฮีโร่ ช่วยชาติ
ช่วยชาติ
ช่วยชาติช่วยชาติ
ต้องของแท้เลยครับที่กัปตันอเมริกาของแท้ครับนี่มา
ชอบไหมอยากให้ใครเป็นนายกต่อ ให้เสี่ยหนูนะ ให้ท่านอนุทินนะเป็นนายกต่อ ชอบไหมชอบนะท่านอนุทินนะท่านทำงานความดีให้กับประเทศชาติได้อย่าง ชื่ออะไร
เดี๋ยวขอภาพนิ่งหน่อยครับ
ท่านนายกด้วยนะครับ
วิดีโอ ไม่มีใครถ่าย
แจ๋วเลย
นี่เลย
เด็กมาขอใส่กันหมดเลย
อันนี้ทหารรุ่นไหนก็ไม่ทราบนะ
ใส่หมวกแล้วตะเบ๊ะ เจอไอรอนแมนใช่ไหม
เห็นว่าถ้าไม่ได้ลงสมัครสสจะเป็นทหารใช่ไหม
ความสูงไม่ถึงแต่ว่า ผมชอบยิงปืนใหญ่เล่น
อ๋อครับ
ซ้อมยิงปืนใหญ่นะฮะซ้อมยิงปืนใหญ่
โอเคครับผมขอบคุณครับ
ท่านตะเบ๊ะหน่อยนี่ตะเบ๊ะหน่อยตะเบ๊ะหน่อยครับ
ถูกไหมอ่ะ
ตะเบ๊ะหน่อยครับตะเบ๊ะหน่อย นี่ครับ
ถูกไหม
ถูกครับ
5 นิ้วครับ ครับต้องขอขอบคุณร้อนว่ะ
นี้ มางานวันเด็กมาเห็นมาเยี่ยมชมบูธของเจ้าที่ทหารนะครับพี่
ครับวันนี้มาเยี่ยมที่ แล้วก็มาแนะนำตัวที่เทศบาลท่าลิกาท่านนายกสมบูรณ์ ก็พอดีมาเจอเต็นท์ทหารนะที่มาเอารถ ในส่วนของทหารมาให้เด็กได้ชมนะได้ลองนั่งนะรถ ที่ผมแวะเข้ามาใน เต็นท์ทหารก็เพราะว่าอยากจะมาให้กำลังใจพวกทหารของชาตินะที่ออกไป รักษาชายแดนให้เราแล้วก็ต้องเข้ามาขอบคุณน้องๆครับ ในส่วนนี้ ทางพรรคภูมิใจไทยเนี่ยในเรื่องความมั่นคงเนี่ยเราเต็มร้อยอยู่แล้วเรารักษาดินแดนรักษาอธิปไตยนะครับให้พี่น้องประชาชน นะครับเราจะไม่ยอมเสียศักดิ์ศรีในส่วนของคนไทยนะฮะเพราะรั้วของชาติของเราเนี่ยมีความเข้มแข็งแล้วก็มีพลังการรบที่ สุดยอดในอาเซียนอยู่แล้วนะครับ
เห็นว่า
วันนี้เราจึงเข้ามาให้กำลังใจน้องๆ
ครับเห็นว่าเมื่อกี้เนี่ยกำลังแจกมาแนะนำตัวอยู่เห็นทหารปุ๊บเนี่ยเราเหมือนกับ น้ำตาเราจะไหลเลยหรือว่าไง
ก็ฮึกเหิมฮะเห็นน้องก็อยากจะมาเข้ามาเชียร์มาพูดคุยด้วยนะฮะในส่วนนี้ พี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคนนะฮะเวลาเห็นทหารของชาติอะไรพวกนี้เราควรมาพูดคุยกับเขาให้ความรู้สึกว่าเรายกย่องเชิดชูนะฮะสถาบันหลักที่จะทำให้ประเทศชาติเรามีความมั่นคงนะครับ ทั้งนี้วันนี้ท่านนายกก็ไปที่กองทัพอากาศนะฮะไปดูเด็กๆที่ดอนเมืองส่วนผมก็ มาลงพื้นที่ในหลักหกในเขตเลือกตั้งที่ 5 ของจังหวัดปทุมธานีนะครับ ต้องขอขอบคุณท่านสื่อมวลชนทั้งหลายที่ เข้ามาทำข่าวผมนะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับ
ชั้นผู้น้อยให้มีสวัสดิการยังไงบ้าง
ในส่วนพรรคภูมิใจไทยนโยบายของ พรรคนี่ก็มีการ จะรับทหารอาสาแล้วก็มีสวัสดิการที่ดีมากนะฮะเงินเดือนอย่างน้อย 12,000 บาทและมีสวัสดิการสำหรับ อาจจะเป็นค่ารักษาพยาบาลเบิกได้ทั้งพ่อแม่ ญาติพี่น้องอะไรต่างๆตามสิทธิ์นะฮะที่กองทัพกำหนดไว้ ส่วนในส่วนถ้าผมเป็นสสเนี่ยก็จะผลักดันนะฮะ ในเรื่องของยุทโธปกรณ์ต่างๆให้ทันสมัยไฮเทคแล้วก็ ในเรื่องขวัญและกำลังใจนะฮะจะให้สิทธิ์และก็สวัสดิการ พลทหารชั้นผู้น้อยจนถึงชั้นประทวนแล้วก็ชั้นสัญญาบัตรเนี่ยให้ มีความอยู่ดีกินดีเทียบนานาอารยประเทศนะฮะ